ในตำนานเรามีให้ดูเพราะอะไรมารีมายกัน
ค่ะ อืม อ๋อ
มาลองดูซิว่าคลิปสมัยก่อนๆเนี่ยสนุกสนานขนาดไหน
ค่ะ
กับคลิปคลิปนี้เขาบอกว่าไม่ได้หลับแล้วก็ไม่ได้แกล้งตายด้วยแต่ทำไมทำไมเรียกแล้วไม่ตื่นล่ะครับ
กัญญนะ
โดนแน่ครับโดนแน่
นิโรวัฒน์ ทัชชัย กิติศักดิ์
ยังนิ่งยังนิ่งจะถือนะ
ณัฐพงศ์
จะถือนะให้นะ
อนุวัฒน์ วิสิทธิศักดิ์
โอ้เห็นไหม
โห
ผมบอกแล้วว่ามันคือคลิปเก่าในตำนาน
เออ
ภาพยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใช่ กล้องยังไม่แบบ โฟร์ เค
เออ
ค่ะ
แต่พอถึงคิวของคนเนี้ยชื่อท็อปใช่ไหม
ท็อป
อ่ะเพื่อนก็พยายามปลุกท็อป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 
ท็อปท็อป ท็อป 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 ยังไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ยังนิ่งแบบเนี้ย
เออ
นิ่ง
บอกเลยไม่ได้หลับ
เออ
เออไม่ได้ตาย
แค่สลบไปชั่วคราว
ใช่
ไม่รู้พระอินทร์ลักพาตัวหรือยังไง
เออโอ้โหแล้ว
ค่ะ
พอลุกขึ้นมาเป็นไงรู้ไหม
ฮะ งง
อะย้อยเลย อะย้อยเลยอะย้อยเลย
เป็นธรรมดา
ใช่ไหม
ของเด็กที่หลับในห้องเรียนคือถ้านอนอ่ะ
จริง
มันก็ทำให้ย้อยแล้วไง
ใช่
แล้วตื่นมาคือสมุดเป็นวงเลยนะ
เออ
ห้ามใช้ปากกาหมึกซึม เพราะดิฉันมีประสบการณ์
เออ อ่ะคุณเล่าให้ฟังเป็นไง
ก็ก็ถ้าคุณเขียนปากกาหมึกซึมอ่ะ แล้วคุณหลับอ่ะ ตื่นมา มันที่จดไว้มันจางลางเลยนะ
จริง
จริงๆ
จริงจริง
อันนี้คือ โอ้ย จากผู้มีประสบการณ์ตรง ไม่เป็นไร เอาคลิปมาแบบหยอกล้อกัน
เออ
ตอนนี้ท็อปน่าจะโตแล้วนะ
ท็อป
เออ โตแล
อ่ะท็อ้ปโตแล้ว
ว โตแล้ว แต่ว่าคลิปนี้อยู่ตลอดชีวิต
<laughs> แซวเล่นนะท็อปนะแซวเล่นนะเอางี้ไปดู
ค่ะ